ไอ้เสมครับ
ครับ
ข่อยเด็กกำพร้าแม่ เงินเดือนหมื่นสองพ่อสิซื้อรถน้ำเจ้าได้บ่ครับ
เด็กกำพร้า
ครับ
น่าซื้อรถได้ไหม
แมน
เงินเดือนหมื่นสอง
แมน
โตคนเดียวได้บ่
แมน
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ตายนี้จาก
โอ้กำพร้าแท้เนาะนะ
บ่เคยเห็นหน้าเลย
ผมมีญาติโหติโกตุติกาเลย
บ่มีเลยก็ยังว่าเป็นเด็กกำพร้า
เอา
อยู่สถานสงเคราะห์
เงินเดือน <laughs> เงินเดือนหมื่นสอง
โตโตในสถานสงเคราะห์ครับอ้าย
เออโอเคโอเคเงินเดือนหมื่นสองเป็นเด็กกำพร้า
ครับ ครับ
เอาซื้อคนเดียวเลยเดี๋ยวจัดให้
ข่อยก็อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ข่อย ข่อยก็อยากหู้เป็นหยังคือเอาข่อยมาปล่อยไว้บ้านกำพร้า
บ่มีเดี๋ยวอยู่นี่พ่อแม่มึงบ่มีเดี๋ยวพ่อต้องมาถามกูมีแต่รถเห็นมึง <laughs> โอเคป่ะ
ไอ้ว่าสามารถประชาสัมพันธ์ให้แน่บ่
เดี๋ยวมึงเอารถไปขี่มึงก็ขี่ไปน้ำตามหาเอาอยู่บังไหนโอเคป่ะ
ก็อยากให้ไอ้ช่วยเป็นกระบอกเสียงไง
เฮ้ย แค่ขายรถซอยเหลือผู้คนกูก็บ่แห้งแล้ว จะมาน้ำหาพ่อหาแม่มึงอีกบ่ไหวเข้าใจบ่
โอเคโอเค
แต่ขันมึงอยากออกรถแล้วโตผู้เดียวเป็นกำพร้าอันนี้เสียมซอย
ครับ
โอเคมาเงินเดือนหมื่นสองซื้อผู้เดียวไม่ต้องทำเอาไปพันเดือนละสี่พันบาทโอเคบ่
โอเค
เด็กกำพร้าซื้อได้นิสสันอาเมร่าหน้าปีสี่แปดผ่อนสี่พันเกียร์ออโต้ หน้ารับรองมึงมีรถ มึงจะหายกำพร้าทันที
ทำไม
ญาติพี่น้องมึงจะหลายทันทีเดี๋ยวกูแถมมอไซค์ให้คันหนึ่งโอเคบ่
โอเค
นะเวลาเขาบ่มีหยังนะเขาก็จะกำพร้าบ่มีญาติพี่น้องพี่น้องครบเพราะเวลาเขามีทองมีเงินมีรถมีล่ามีบงมีบ้าน
อ่า
ญาติพี่น้องมันจะทั้งได้ญาติโหกุติกาเต็มบ้านแน่นอน
เต็มเลย
เออเสียบ่
เสือ
เออบ่เสียก็ลองเบิ่งลองมาซื้อเบิ่ง <laughs> รับรองญาติพี่น้องมึงจะนำหามึงเองมึงโพสนั่นโพสนั่นโพสนี่โพสแอปนั่นแอปนี่เดี๋ยวญาติพี่น้องจะมาหามึงเองโอเคบ่
เออเข้าใจแล้วไอ้ โอ้ไอ้นี่มันเหมือนพระโพธิสัตว์ชี้นำทางส่องใจ
เออ ตอนจนๆมันก็จะกำพร้าแบบนี้แหละแต่
เออเออเออ
เวลามีมึงจะบ่กำพร้าดอก
เออ
นะลองมีอย่างร้อยล้านมันนี่แหละนะเออญาติพี่น้องจะบอกโอ้ยนะเป็นพี่น้องพี่นุ่งพี่นุ่งพี่น้องพี่น้องหลายแห้ง
เออ หลายแห้งเลย
เออ โอเคป่ะ
โอเค
เอาไปพันเดือนละสี่พันมื่อนี้กำพร้าเอาพันสี่พันพ่อไอ้เสียมจัดให้ซื้อผู้เดียวว่าต้องอยู่กับผู้ใด นะตอนนี้มึงมีญาติโหโกติกาเพื่อผู้ใดมาค้ำมาร่วมให้ซื้อผู้เดียวโลดพันสี่พัน
ครับ นี่แหละความยากของลูกกำพร้าเนาะไอ้เนาะ
นะ อ่าเดี๋ยวแม็กไม่ยังไม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เอาให้มันโกโก้เด้อ
อ่าเกียร์ออโต้ไม่หลายไปไหน
แสนหนึ่ง
แสนเดียวอุบหลายดอกกำลังดี นะตั้งวัดซื้อได้ครับมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกตะเวนเฉียงเหนือเฉียงใต้นะ <laughs> ไปเบิดครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง หน้าเดิมเพจเดิมเครื่องเดิม นะ มา กำพร้าก็ซื้อได้ผ่อนสี่พันซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมโอเคไหม
โอเค
เงินเดือนหมื่นสองอายุงานหกเดือนขึ้นไอเสมรถซิ่งจัดให้ แถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคัน จัดส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเอา เป็นกำลังใจให้ผู้ทุกข์ผู้ยากนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้เป็นสะพานบุญให้ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ที่ลำบากอยู่ต้องการรถไปทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างโตได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้ได้มาซื้อรถคันนี้ขอให้เจ้าได้บุญไปเต็มๆโอเคป่ะ
โอเค
เป็นกำลังใจให้เสมได้สั่งคลิปวิดีโอดีๆสร้างคอนเทนต์นะนำรถดีๆงามๆถูกๆมาให้พี่พี่น้องไปสร้างเนื้อสร้างโตทำมาหากินนะเป็นกำลังใจให้เสมง่ายๆพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว